คลิปนี้เหมือนมาตอบคำถามไงไม่รู้ พอดีมีคนสงสัย ทีแรกก็ว่า เอ๊ะ ก็สงสัยคนเดียวก็คงจะแล้วไป แต่มีคนอยากรู้เรื่องนี้ครับว่า ลุงช่าง ลุงช่าง ตอนเนี้ยเราใช้ปรินเตอร์สร้างบ้านได้แล้วใช่ไหม ทีแรกก็บอก ฮะ ปรินเตอร์ที่ไหน อ๋อ ความหมายนี้คือถ้าเราไป search ก็หมายถึง 3D Printing ซึ่ง 3D Printing เนี่ย ถ้าพูดกับภาษาชาวบ้านคือเครื่องพิมพ์นะครับ อ่ะ เดี๋ยวตามลุงช่างมาดูรายละเอียดกัน ฝากติดตามช่องคุยกับลุงช่างทั้งใน YouTube และใน Facebook อย่าลืมนะครับ อย่างที่ลุงช่างเกริ่นหัวไปนะครับ ก็คือเทคโนโลยีมันก็จะพัฒนามาเรื่อยๆ แต่ก่อนเราก็จะคุ้นชินอยู่แล้วกับเครื่องพิมพ์หรือปรินเตอร์ แต่เป็นการปริ้นเขาเรียกว่า 2 มิติ 2 มิติก็คือหัวฉีดก็ฉีดไปบนอะไรสักอย่างที่แบนราบ มีแต่แกน x แกน y นะครับ จะฉีดมาเป็นหมึกก็ได้ ฉีดมาเป็นเซรามิก ฉีดเป็นอะไรก็ได้นะครับ แล้วแต่ ตัวเขาเรียกว่าตัววัสดุที่สามารถจะยิงหรือฉีดออกมาได้ แต่ปัจจุบันก็พัฒนากันมาเรื่อยๆ จนกระทั่งเทคโนโลยีทางคอมพิวเตอร์ แล้วก็เทคโนโลยี AI ก็พัฒนาขึ้นมาปรินเตอร์ก็พัฒนาตามขึ้นมา สามารถจะสร้างโมเดล นะครับ เช่น ตุ๊กตาตัวหนึ่งตุ๊กตาตัวหนึ่งแต่ก่อนต้องไปทำโม ตุ๊กตาพลาสติกตัวหนึ่งแต่ก่อนต้องไปทำโมใช่ไหมครับ แล้วก็ฉีดพลาสติกขึ้นไปแล้วแกะโมมา แต่เดี๋ยวนี้ไม่ต้องครับ สามารถจะฉีดพลาสติก ค่อยๆ สร้างขึ้นมาเป็นเขาเรียกว่าเป็นตัวตุ๊กตาทั้งตัวเลย รวมทั้งสามารถจะแยกสีสันหูถ้าสีสันถ้ามีหลายหัวฉีดก็สามารถจะแยกได้นะครับ พูดได้ง่ายว่าก็พัฒนามาเป็นการสร้างงานแบบ 3 มิติได้ ไอ้ตรงนั้นคงไม่น่าแปลก มันจะแปลกตรงที่เขาเอามาสร้างบ้าน มีคนพยายามพัฒนาขึ้นมาเพื่อจะปรับเทคโนโลยีให้เกิดเทคโนโลยีในการสร้างบ้านหรือสร้างวัตถุขนาดใหญ่ ด้วยเครื่องพิมพ์ ไม่ต้องมาตีโป่งอีกหน่อยรถตัวถังรถอาจจะไม่ต้องมาประกอบ ไม่ต้องมาทำโม ไม่ต้องมาปั๊มโมนะครับ อาจจะฉีดขึ้นรูปมาเลยก็ได้ ไม่ใช่อาจละแนวโน้มในอนาคตมันก็คงเทคโนโลยีนี้ก็คงจะไปถึงตรงนั้นนะครับอ่ะกลับมาเรื่องบ้านเราก่อน จะสร้างบ้านขึ้นมาหลังหนึ่งปกติเราก็รู้อยู่แล้วว่าต้องมีโครงสร้างรับน้ำหนัก แล้วก็มีองค์ประกอบอื่นๆมากมาย 3D Printing นะวันนี้ที่พอทำได้นะครับ ก็คือสร้างโมดูลของบ้านขึ้นมา แต่สร้างเค้าโครงขึ้นมาได้แค่นั้น พวกสายไฟท่อน้ำอะไรต่างๆ ยังทำไม่ได้ต้องมาเข้าไปประกอบเหมือนเดิม ประตูหน้าต่างก็ต้องเข้าไปติด เพราะฉะนั้นมันจะขึ้นกรอบโมขึ้นมานะครับ อาจจะทดแทนผนังหลังคารวมทั้งทดแทนโครงสร้างได้บางส่วนบางกรณีไม่ได้ทุกกรณีนะครับ เพราะว่าในแง่ของความแข็งแรง มันยังต้องพิจารณาอยู่อีก แต่ประเด็นก็คือว่าณปัจจุบันเขาสามารถผลิต เครื่องพิมพ์ขนาดใหญ่ที่ใหญ่พอที่คุณจะปริ้นบ้านทั้งหลังได้ พูดง่ายๆเหมือนคุณกลายเป็นยักษ์แล้วก็ทำของเด็กเล่น ถ้าคิดแบบนั้นมันก็ไม่แปลกอะไรละนึกออกไหมครับ ก็เพียงแต่ขยายขนาดเครื่องพิมพ์ ขยายตัวขารับออกมาให้สูง ให้มันวิ่งอยู่บนพื้นที่ที่ขนาดเท่าบ้าน ตัวสำคัญอีกตัวหนึ่งก็คือตัววัสดุที่ใช้นะครับ ถ้าเป็นงานอื่นๆที่สร้างโมลอื่นก็ หลักๆเนี่ยจะเป็นกลุ่ม PVC อยู่แล้ว เพราะมันฉีดมันง่ายนะครับ ฉีดออกมาง่าย นอกจากนั้นโลหะก็มีเซรามิกก็มี และตอนนี้ก็พัฒนาตัวเทอร์โมคอนกรีตอยู่นะก็คือ คุณนึกถึงบีบไอเนี้ยบีบหน้าเค้กอ่ะ มันจะยุ่นๆประมาณนั้น แต่เป็นคอนกรีต พอแข็งแล้วก็มีหน้าที่เป็นคอนกรีต มีความสามารถในการรับน้ำหนักอะไรประมาณหนึ่ง เขาเรียกว่าเทอร์โมคอนกรีตนะครับ ก็พัฒนามาพร้อมๆกับปรินเตอร์นะครับ ทีนี้ image ไปในอนาคตนิดนึง เฮ้ย ถ้ามันพัฒนาไปจนสร้างบ้านได้ทั้งหลัง เกือบทั้งหลังแล้วกันนะครับ มันจะมีประโยชน์อะไรอ่ะทำขึ้นมาทำไม ถ้าทำถึงจุดนั้นได้นะครับ ข้อดีของมันก็คือว่าข้อแรกมันจะปรับขนาดได้ real time สมมุติว่าคุณออกแบบด้วยในคอมพิวเตอร์คุณอาจจะไม่ต้องมีผู้แบบมาเลย ใช้โปรแกรมหรือใช้เขาเรียกอะไรแพลตฟอร์มอยากได้บ้านทรงนี้จิ้มหน้าต่างแบบนี้จิ้ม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 โปรแกรมก็จะสร้างแบบอยากได้ห้องนอนแบบนี้ขนาดนี้ขนาดนี้ โปรแกรมจะสร้างแบบให้คุณแทน AI จะสร้างแบบแล้วคุณก็ไม่เอาเปลี่ยนแปลงจนได้แบบสุดท้ายปุ๊บกดสั่งพิมพ์ป้ง ก็พิมพ์ออกมา แน่นอนถ้ามีแบบนี้สมมุติว่าทุกจังหวัดทุกพื้นที่มีโรงงานโรงงานหนึ่งคุณก็เหมือนโทษนะครับเหมือนเดินไปโฮมโปรเดินไปห้างเงี้ยตอนนี้คุณไปสั่งผสมสีแต่นี้ต่างกันนิดเดียวคือคุณไปเลือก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 ดูแบบบ้านพอใจไหมพอใจไอ้ราคานี้เอาไหมเอาสั่งซื้อกดปึ้งเขาก็เตรียมตัวอาจจะไป setting ตัวที่จะปริ้นบ้านให้คุณเสร็จแล้วก็ไปปริ้นบ้านให้คุณ นัดวันแล้วไปปริ้นบ้านให้คุณเพราะนั้นมันก็จะกลายลักษณะของ real time แน่นอนถ้ามันทำแบบนั้นได้มันก็เร็ว 2 ก็คือความยืดหยุ่นในการออกแบบที่ลุงช่างบอกแล้ว มันก็ต้องปรับเปลี่ยนได้แล้วทีนี้คุณไม่ต้องมาล้อแกะแบบโน่นนี่นั่นนะครับแต่สิ่งเหล่านี้ที่พูดทั้ง2ข้อเนี่ยยังไม่เกิดขึ้นนะครับเป็นสิ่งที่ควรจะเกิดขึ้นถ้าระบบนี้สำเร็จในอนาคต ข้อดีถ้าทำได้ว่าไปแล้วแต่มันก็มีข้อจำกัด ข้อจำกัดของมันก็คือว่าเทคโนโลยีนี้ยังไม่สมบูรณ์นะครับแล้วต้องใช้ AI ใช้เครื่องจักรขนาดใหญ่ เครื่องที่เขาพอทำกันอยู่เพื่อจะยังถือว่าอยู่ในขั้นทดลองเลยแหละก็เป็นของโคบอทบริษัทโคบอทของประเทศเดนมาร์กนะครับราคาเครื่องก็ยังอยู่ที่อะไร180,000ถึง1ล้านยูโรนะครับหรือ7ล้านถึง38ล้านบาทแต่ก็จะขึ้นโมมาได้ลักษณะหนึ่งไม่ได้สามารถทดแทนงานปัจจุบันได้ทั้งหมดนะครับอันที่2ก็คือมันสร้างได้เพียงบางส่วนอย่างที่บอกแล้วนะครับระบบโครงสร้างหลักบางทีก็ยังต้องเติมเข้าไป ตัว ระบบประปาไฟฟ้าอุปกรณ์ต่างๆของประดับก็ยังต้องใส่เข้าไปและอีกอันหนึ่งก็คือมันฉีดออกมาแล้วมันไม่เรียบ คือมันเป็นคอนกรีตอ่ะคุณนึกภาพออกไหมฉีดแล้วมันก็จะเป็นแบบเหมือนแบบผิวขรุขระอ่ะแต่เพียงแต่มันเรียงกันเรียงกันเหมือนคุณเอาเชือกฟันมาเรียงกันเลยอ่ะรูปอ่ะนะครับตามรูปเนี่ยมันจะเป็นอย่างนั้นเลยมันไม่เรียบสุดท้ายคือต้องหาอะไรมาปิดผิวมันอีกซึ่ง มันก็จะเป็นจุดที่ไม่ควรจะทำอีกหน่อยเทคโนโลยีอาจจะขึ้นมาแล้วได้วัสดุลวดลายแบบที่ต้องการถ้าถึงขนาดนั้นก็ถือว่าโอเคนะครับอีกข้อหนึ่งมันยังไม่ถูกรองรับโดยกฎหมายเพราะว่ามันต้องมีรายการคำนวณมีวิศวกรมีสถาปนิกเพราะนั้นสิ่งนี้ยังไม่เป็นจริงในปัจจุบันแต่มีแนวโน้มที่จะเป็นจริงในอนาคตนะครับเพราะว่าเขามีการลงทุนกันไปเยอะแล้วเราก็เห็นตัวอย่างที่ทำกันมาพอสมควรแล้วนะครับอ่ะความรู้อาจจะยังไม่ได้ใช้ประโยชน์วันนี้นะครับเพียงแต่ว่ารู้ไว้นะครับว่าตอนนี้เข้าไปกันถึงไหนในอนาคตมันจะเป็นยังไงอีกหน่อยไม่รู้ว่าลุงช่างจะทันหรือเปล่าอีกหน่อยเรารุ่นลูกรุ่นหลานเราอาจจะแค่สั่งซื้อบ้านแล้วก็รอจ่ายตังค์แล้วรอแล้วก็เข้าอยู่บ้านได้เลยเป็นไปได้อยู่แล้วทุกสิ่งทุกอย่างเป็นไปได้ด้วยจินตนาการของมนุษย์เรานี่เองครับแล้วเจอกันในคลิปถัดไปสวัสดีครับ